การเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันนั้น นับว่าเป็นเกียรติและในขณะเดียวกัน ก็เป็นความรับผิดชอบอย่างสูง กล่าวคือนอกจากแต่ละคนจะต้องทำหน้าที่ของตนในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว ยังต้องทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีที่มีน้ำใจไมตรีและให้เกียรติผู้มาเยือนด้วย จึงขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรง มีสติ มีสมาธิ และทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ข้าพเจ้าเองและคนไทยทุกคน ก็จะร่วมแรงร่วมใจกับทุกท่าน ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และสนับสนุนให้กำลังใจท่านอย่างเต็มที่ ในการแข่งขันกีฬาทุกประเภท เพื่อให้ได้รับความสำเร็จดังที่ท่านตั้งใจมุ่งหมาย ขออำนวยพรให้นักกีฬาและผู้แทนประเทศไทยทุกคน มีชัยชนะในการแข่งขัน สามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติคุณให้แก่ตนเอง ครอบครัวและประเทศไทยได้ทุกประการ